Hello my friend, welcome to the Thai Easy. สวัสดีครับเพื่อนๆยินดีต้อนรับสู่ภาษาไทยง่ายนิดเดียวนะครับ วันนี้เรามาเรียนต่อนะครับใน ในต่อไปเลยนะครับ This ตอเต่า this vowel สระอุ this ตอเต่า this vowel สระอูโอเค listen ตออุตุ ตออูตู ตออูตูเมฆตู ตออูตูไม่โทตู้ ตออูตูไม่ตีตู ตออูตูไม่ตวาตู ตุตูตูตู้ตุตู Listen and repeat with me. ฟังดูแล้วว่าตามผมนะครับเพื่อนๆ ตออูตุ ตออูตู ตออูตูเมฆตู ตออูตูไม่โทตู้ ตออูตูไม่ตีตู ตออูตูไม่ตวาตู ตุตูตูตู้ตุตู Again please. ตออูตุ ตออูตู ตออูตูไม่เอกตู ตออูตูไม่โทตู้ ตออูตูไม่ตีตู ตออูตูไม่ตวาตู ตุตูตูตู้ตุตู Uh, this letter บอใบไม้ this vowel สระอุ บออุบุ This letter บอใบไม้ this vowel สระอู บออูบู Okay my friend, listen. บออุบุ บออูบู บออูบูไม่เอกบู บออูบูไม่โทบู บออูบูไม่ตีบู บออูบูไม่ตวาบู บุบูบูบูบุบู Listen and repeat with me. บออูบุ เพื่อนๆฟังแล้วว่าตามผมนะครับดูฟังดูแล้วว่าตามนะครับบออูบู บออูบูไม่เอกบู บออูบูไม่โทบู บออูบูไม่ตีบู บออูบูไม่จัตวาบู บุบูบูบูบุบู Again please. บออูบุ บออูบู บออูบูไม่เอกบู บออูบูไม่โทบู บออูบูไม่ตีบู บออูบูไม่ตวาบู บุบูบูบูบุบู ตุ ตู ตู่ ตู้ ตุ ตู บุ บู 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 บุ บู Uh, this this letter ปอปลา this vowel สระอุ บออุปออุปุ uh, this letter ปอปลา this vowel สระอู ปออูปู uh, okay distant ปออุปุ ปออูปู ปออูปูเมฆปู ปออูปูไม่โทปู ปออูปูไม่ตีปู ปออูปูไม่ตวาปู ปุปูปูปูปุปู ปออูปุ ปออูปู ปออูปูไม่เอกปู ปออูปูไม่โทปู ปออูปูไม่ตีปู ปออูปูไม่ตวาปู ปุปูปูปูปุปู Listen and repeat ฟังดูแล้วก็ว่าตามนะครับเพื่อนๆปออุปุ ปออูปู ปออูปูไม่เอกปู ปออูปูไม่โทปู ปออูปูไม่ตีปู ปออูปูไม่ตวาปู ปุปูปูปูปุปู ตุตูตู่ตู้ตุตู บุบูบูบูบุบู ปุปูปูปูปุปู โอเค uh, this letter ออ่าง this vowel สระอุ ออุอุ uh, this letter ออ่าง uh, this vowel this vowel สระอู ออูอู listen ออูอุ ออูอู ออูอูไม่เอกอู ออูอูไม่โทอู ออูอูไม่ตีอู ออูอูไม่ตวาอู อุอูอูอูอุอู Listen and repeat ฟังดูแล้วก็ว่าตามนะครับเพื่อนๆออูอู ออูอู ออูอูไม่เอกอู ออูอูไม่โทอู ออูอูไม่ตีอู ออูอูไม่ตวาอู อุอูอูอูอุอู Again please. ออูอู ออูอู ออูอูไม่เอกอู ออูอูไม่โทอู ออูอูไม่ตีอู ออูอูไม่ตวาอู อุอูอูอูอุอู โอเค ตุ ตู ตู่ ตู้ ตุ ตู This บอใบไม้ บะ บะ บุ บู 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 บุ บู This ปอปา ปุ ปะ ปะ ปุ ปู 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 ปุ ปู ออ่าง อะ อะ อุ อู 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 อุ อู Again please. ตอเต่า ตะ ตุ ตู ตู่ ตู้ ตุ ตู บอใบไม้ บะ บุ บู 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 บุ บู ปอปา ปุ ปู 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 ปุ ปู ออ่าง อะ อะ อุ อู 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 อุ อู Uh, thank you my friend uh, for watching. Uh, uh, see you again next time. อ่าอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับคราวอาจจะได้ทำอ่าจะได้มีกำลังใจทำคลิปต่อไปให้เพื่อนๆได้เรียนนะครับผม I see you again next time. Bye my friend.